สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมนะครับผมโค้ชยอดครับเราอยู่กับตัว PL General Right นะครับเรามาดูวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำกันวันนี้ครับจะเห็นว่า ทองคำนะครับใน Time Frame Day นะจะ sideway มาประมาณ 5 วันแล้วนะครับโดยที่กรอบบนจะอยู่ที่ 3250 ถึง 3257 นะครับแล้วก็กรอบล่างเนี่ยจะอยู่บริเวณช่วง 3150 ครับจะวิ่งอยู่ประมาณตรงนี้ใน 5 วันนี้นะครับจะสังเกตจากเนื้อเทียนนะจะ sideway อยู่คือตอนเนี้ยรอดูอยู่ว่าทองคำเนี่ยจะเลือกไปในทิศทางไหน ซึ่งน่าสนใจนะว่าถ้าทองคำเลือกไปในทิศทางไหนเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งไปทางนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยราคาพยายามจะทดสอบนะครับตัว 3250 ในบริเวณนี้นะครับ แล้วไม่ผ่านนะตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3210 ครับ มาดู time frame H4 กันครับ time frame H4 เรามาดูในส่วนของตัวสัญญาณนะครับ สัญญาณ trend block นะครับตั้งแต่ time frame ย่อยจนถึง H4 เนี่ยมีสัญญาณ sell ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เน้นหน้า sell นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แท่งเทียนนะฮะราคาแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้กรอบกลาง แล้วก็อยู่ใต้ pivot ของตัว H4 ด้วยนั่นแสดงถึงว่ามีแรง sell มาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราดูจังหวะว่าจะลงมาที่ไหน ในส่วนของ Sto Volume นะครับจะเห็นว่าตัวเส้น Sto เนี่ยเริ่มมีการตัดกันมีโอกาสที่จะพลิกลงนะครับ ทั้ง Volume แล้วก็ Sto ตัดกดลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูวันนี้เล่นกันเป็นโซนๆไป เดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าใน time frame H1 นะครับ ในส่วนของ time frame H1 สัญญาณชัดเจนนะฮะ M5 ถึง S4 เป็น sell นะครับ แล้วก็ตัวเส้น Sto กับ Volume นะครับพลิกอยู่ฝั่ง sell แล้วก็ตัดลงมาชัดเจนนะครับ ราคาอยู่เหมือนกันกับราคาอยู่ใต้กรอบกลางนะครับ แล้วก็อยู่ใต้ pivot มีตัว FVG คอย support ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิดราคาดีดกลับขึ้นไปไม่ผ่านบริเวณ 3217 หรือว่า 3220 นะครับ เรา sell ลงมาแล้วไล่เก็บที่ S1 S2 หรือว่า S3 เป็น TP1 TP2 TP3 ได้นะครับ แล้วก็ SL ก็อยู่เหนือ pivot นะครับ แล้วก็ถ้าราคากลับไปอยู่ใน pivot ได้นะครับ ก็เน้น buy ขึ้นไปเก็บสัก R1 แล้วก็หาจังหวะ sell บริเวณใน R1 และ R2 บริเวณโซนเนี้ยลงมานะครับพอดูแล้วเนี่ยราคายังวิ่งเป็น sideway อยู่ไม่ได้บอกนะครับ ถ้าตราบใดเนี่ยราคายังไม่สามารถกลับไปยืนอยู่ใน R1 หรือ R2 ได้เนี่ยยังมีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เน้น เก็บเป็นโซนๆไปโดยเน้นหน้า sell ไปก่อนนะครับตราบใดที่ราคายังอยู่ใต้ pivot แล้วก็กรอบกลางของตัว H1 และ S4 นะครับนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเทรดสดตลาดเปิดตอนทุ่มหนึ่งนะครับผมพบกับผมก็ยอดแล้วก็ตัว GL ของ General Right นะครับเห็นไหมมี indicator ดีๆง่ายๆในการวิเคราะห์แล้วก็มีแนวรับแนวต้านถึง 10 แนวนะครับทำให้เราสามารถรู้จุดเข้าจุดเก็บ TP จุด SL ต่างๆ ได้ แล้วก็มีแนว support รู้ว่าวันนี้ควรจะเล่นหน้าไหน แล้วก็ถือตามแนวสัญญาณได้เลยนะเมื่อวาน ในกลุ่มเก็บเป็นเกือบโห5-6,000จุดเลยนะเมื่อวานนะครับเก็บกันสนุกเลยนะ buy sell buy sell นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใครสนใจนะครับ add ไลน์มาที่ @gnclub นะครับมีตัว at ตัว G ตัว N C L U B ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ